นี่ก็มาซ่องขี้กะปอมเด้อครับ นี่ครับ เจอแล้วครับเป้าหมายตัวแรกครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับผม ขี้กะปอม ตัวอยู่ครับ ตัวที่สองครับ กลางปากนะครับ หลังจากที่คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้ขี้กะปอมมาประมาณเก้าตัวสิไปจับ นี่สับขี้กะปอมครับผม กิ้งก่าครับ มีพริก หัวหอม ตะไคร้ครับ ตำให้ละเอียดนะครับ เครื่องปรุง เครื่องเสร็จแล้วครับ
ขายราคาพิเศษ ส่งไลน์มาให้
น้ำปลาครับ หน่อยหนึ่ง หอมใส่ปลาแดก ปลาร้าครับ
มีใบเทศดี
ใส่ปลาร้าลงไป 2 ช้อน เพื่อความนัวครับ ใส่ไข่ครับ
กินข้าวเร็ว
หมกขี้กะปอมใส่ไข่ครับ
แล้วทำไมมันใส่ไข่ตัวอะ
เพื่อความนุ่มจ้ะ ใบแมงลักครับ ผักอีตู่ครับ ลงไปครับ เทลงเลยบ่
เออ เทลงเลย
เทไปครับ หมกขี้กะปอมใส่ไข่หรือไข่ใส่ขี้กะปอม ตั้งไฟครับบาดนี้ ลงไปเลยครับ ลงเตาไฟแล้ว
เขียนไฟ
หมกขี้กะปอมเสร็จแล้วครับ เมื่อกี้ห่อใหญ่ไปครับ แบ่งเป็น2ห่อครับ ห่อเล็กครับทีนี้ เมื่อกี้ห่อใหญ่ไม่สุก เรียบร้อย ชิมเลยครับ ได้ครับ หอมๆหน่อย นะครับ ชิม นุ่มๆหน่อยครับ ได้แล้วครับ